หมดปัญหากลิ่นเต่ากลิ่นอับชื้นเหงื่อเยอะตุ่มหนังไก่ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะมัมมี่ไม้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันค่ะ กับนี่เลยชีนีพลัสเขานะคะจะช่วยลดเหงื่อระงับกลิ่นตัวใช้ได้กับทุกสัดส่วนที่ดำด้านไม่ว่าจะเป็นรักแร้ขาหนีบ หัวเข่าข้อศอก หรือแม้กระทั่งก้นค่ะ ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะหลอดเดียวครบจบจริงๆเลยค่ะทุกคน เปลี่ยนผิวที่พังให้กลับมาเป๊ะปังได้แบบเดิมเลยค่ะ แถมยังช่วยบำรุงหนังไก่ให้หายสนิท และก็ยังช่วยลดเหงื่อใต้วงแขนได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะเนื้อสัมผัสนะคะ เป็นเนื้อครีมที่บางเบาซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ
แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวมายค่ะจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ
สามารถจัดส่งได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยค่ะ
อย่าลืมไปหามาลองกันนะคะ